แม่เข้าใจหนูออนนะจ๊ะหัวอกผู้หญิงเหมือนกันทำไมแม่จะไม่เข้าใจ แม่แค่อยากให้หนูว่าอดทนอีกนิดนะลูกนะ
ขอโทษนะคะ ที่ผ่านมาออนยังอดทนไม่พอใช่ไหมคะ รู้ไหมว่าออนต้องก้ำกลืนฝืนทนนานแค่ไหน ออนยอมแพ้ค่ะ พี่ป่าไม่มีวันรักออนหรอกค่ะคุณน้าลังรอ
ไม่เอาสิจ๊ะอย่าเรียกคุณน้าฟังดูห่างเหิน เรียกแม่เหมือนเดิมได้ไหมลูก
แต่ถึงเรียกไป คุณน้าลังรองก็ไม่มีวันเป็นแม่สามีออนอยู่ดี ใครๆก็รู้ ว่าพี่ปราบรักหมอสายรุ้ง ไม่ได้รักออนเลย
โอ๊ย แต่ว่า แม่รักหนูมากกว่านะลูกนะ
ถ้าพี่ปราบรักหมอสายรุ้งมากกว่า ออนจะทนอยู่ไปเพื่ออะไรอะคะ ออนไม่ได้สิ้นไร้ไม้ต่อถึงขนาดไม่มีใครสนใจ ออนตั้งใจตั้งแต่ตอนอยู่ที่ป่าแล้วล่ะค่ะ ว่าถ้ากลับมากรุงเทพเมื่อไหร่ ออนจะยื่นคำขาดให้พี่ปราบตัดสินใจ
โอ๊ย คำขาดอะไรตัดสินใจเลยเหรอจ๊ะหนูออน
ออนจะยื่นคำขาด ถ้าไม่รักออน ไม่อยากแต่งงานกับออน ก็ถอนหมั้นออนซะ
โอ๊ยตายตายตายเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยเราไปคุยต่อที่บ้านนะจ๊ะลูกใจเย็นๆอย่าเพิ่งตัดสินใจนะหนูออนนะเชื่อแม่นะลูกนะ ฟังแม่นะหนูออน ที่หนูออนเข้าใจว่าเจ้าปราบรักคุณหมอสายรุ้ง แม่ขอฟันธงเลยนะจ๊ะว่ามันไม่ใช่ความรัก
เพราะอะไรอะคะ
เจ้าปราบน่ะก็แค่หลงไปกับบรรยากาศโรแมนติกในป่าหรือเรียกว่าบรรยากาศพาไปก็เลยดูเหมือนว่ารักกัน แต่พอกลับเข้ามาในเมืองเจ้าปราบก็ไม่สนใจคุณหมอสายรุ้งแล้วละจ้ะเชื่อแม่นะลูกนะ เชื่อแม่นะ
เยอะแยะเลย
อะไรคุณแม่ เย็นนี้ออนจะไปที่บ้านนะคะคุณแม่ ออนจะไปเคลียร์เรื่องที่ค้างคาใจให้จบสักที ออนขอตัวนะคะ
หนูออน หนูออน หนูออนรอแม่ด้วย หนูออนจ้า
นี่ นายปราบ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันงงไปหมดแล้ว
คุณหมออย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยครับ ผมก็เพิ่งมาถึงพร้อมกับคุณหมอนี่แหละ ผมไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมงงไปหมดแล้วเหมือนกันนะครับ นี่หนูเลี้ยงไปอะไรของแกเนี่ย
ฉันไม่รู้เหมือนกันวะ
คืองี้ ฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง คือฉันเนี่ยเพิ่งฉุกคิดได้ว่าไอ้เสี่ยอาเนี่ยมันโกหกฉัน
เสี่ยอาโกหกเรื่องอะไร
คือเรื่องที่เสี่ยอาเนี่ยมาขอให้ฉันปรุงยาสมุนไพรสมานแผลไฟไหม้ให้ และพอฉันถามไปนะว่าเอาไปให้ใคร มันก็โกหกว่าเนี่ยมันเอาไปรักษาตัวเอง แผลไฟไหม้ที่อยู่ใต้ร่มผ้าของมันน่ะ
แล้วทำไมพี่เลี้ยงถึงคิดว่าเสี่ยอามันโกหกอ่ะ
ก็เพราะว่าขนาดตองตึงเมียเสี่ยอาแท้ๆเนี่ยนะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสี่ยอาไปโดนไฟไหม้ที่ไหนมา และยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปโดนไฟลวกไฟไหม้ตอนไหน
โอ้โหพี่ตกลงสรุปแล้วว่าไอ้เรื่องสำคัญของพี่เนี่ยก็คือเรื่องที่เสี่ยอาเนี่ยมาขอยาสมุนไพรไปสมานแผลไฟไหม้ในร่มผ้าแค่นี้นะมันสำคัญตรงไหนวะพี่
โอ้ยไอ้ไม่รู้เลยเหรอวะถ้าเสี่ยอามันไม่โดนไฟไหม้เองเนี่ยแล้วมันจะเอายาไปให้ใคร
เอ้ามันจะให้ใครอ่ะพี่
แกลองคิดดูนะ ว่าใคร ที่โดนไฟไหม้ รุนแรงขนาดนั้นน่ะ และต้องเอายาสมุนไพรเนี่ยไปรักษาตัวเองเยอะขนาดนั้นน่ะ
พี่ หรือว่า จะเป็นคนที่มันโดน ระเบิด
ฮะ คนที่โดนระเบิดก็ ไอ้ปอดำ
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้ปอดำมันโดนฆ่าตายไปแล้วนี่
โอ้โหนี่แกรู้ได้ไงไอ้บาน แกเห็นศพไอ้ปอดำกับตาแกหรือเปล่า ฮะ
อย่างนั้นก็หมายความว่าไอ้เสี่ยอาเนี่ยมันเอายาสมุนไพรไปให้ไอ้ปอดำอย่างนั้นเหรอ
อย่างนี้ก็แปลว่า ไอ้ปอดำมันยังไม่ตาย